ดูจากสถานการณ์หลาย ๆ อย่าง เหมือนรัฐบาลเขาอยากจะทำนะ เหมือนกองทัพเขาอยากจะทำนะ แต่ถ้าถามความคิดเห็นอย่างแม่ค้าหรือว่าคนทั่วไปไม่มีใครเขาอยากอยากให้รัฐประหาร อยากให้ผลักดันเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญสำเร็จมากกว่า คือตั้งแต่ทำรัฐประหารมาประเทศไทยถดถอยขึ้นทุกปี ทุกปี ทุกปี จากที่เราเป็นเสือตัวที่ห้าเรากลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ แล้วข่าวออกมาแต่ละวันมีแต่ด้านลบทั้งนั้นเลย เกี่ยวกับรัฐมนตรีทุกคนเลย เกี่ยวกับรัฐบาล มัน มันเป็นความรู้สึกที่ประชาชนเขาอัดอั้นมานาน แล้วอยากจะระเบิดออกมา อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อ เพื่อให้รัฐบาลเขารู้ว่ามันเดือดร้อนจริง ๆ ถ้า รัฐบาลเขาร่วมมือกับประชาชน มันจะไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นเลย เว้นจากว่าเขา จะอยากร่วมมือกับประชาชนหรือเปล่า ฝากถึงท่านนายนายกเหรอ เอ่อในมุมมองของประชาชนอ่ะ ท่านนายกท่านนายกขยันนะ แต่ว่าไม่มีความสามารถในการที่จะพาประเทศก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปได้ ค่ะ ต้องปล่อยให้คนอื่นเขาเขาขึ้นมาทำทำหน้าที่ตรงนี้แทน
เชื่อว่าจะมีอีกไหมฮะผมว่าถ้าดูจากโซเชียลมีเดียตอนนี้นะแล้วก็ดูจากสภาพตอนนี้ผมว่า มันมีเรื่อยๆฮะถ้าแบบว่าระบบนี้มันยังมันยังคงตัวอยู่ฮะนั่นส่วนตัวผมนะฮะก็ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วฮะก็ต้องคัดค้านอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้นะพี่เนาะมันก็ต้องยอมรับไปเพราะเราเป็นแค่เสียงเล็กๆนะพี่ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว รัฐประหารมันไม่เคยช่วยอะไรหยุดอยู่แล้วให้ดีขึ้น เพราะว่ามันไม่ได้มาจากประชาชนนะครับมันมาจากคนกลุ่มหนึ่งที่แต่งตั้งตัวเองขึ้นมาให้ ใหญ่ยิ่งใหญ่ในแบบว่าครองประเทศอะพี่อะไรประมาณนี้เหมือนแบบมาเฟียฮะ ให้ท่านก็รับฟังประชาชนหน่อยนะครับฟังให้เยอะๆดีกว่าท่านจะพูด เอ่อผู้นำที่ดีต้องฟังเยอะกว่าพูดครับผม
ป้าว่าไม่มี
ซ่อมไม่แพง อ่าถ้าเกิดว่ามันมีเนี่ยค่ะ
เพราะว่าทหารเขาเป็นใหญ่อยู่ก็จะมีใครจะมารัฐประหาร จะมีคนไหนที่จะแยกออกมาประหารป้าคิดอย่างนี้นะส่วนตัวป้าคิดอย่างนั้น ตอนนี้แหละป้าเฉยๆป้าแก่แล้วป้ามันป้าไม่เหมือนคนอื่นแล้วป้าปลงป้าไหว้พระสวดมนต์ป้าคิดอีกแบบอะไรจะเกิดป้าต้องยอมรับให้ได้นายกเขาก็บอกว่าให้เสนอมามีอะไรแล้วมาคุยกันในสภาแม้แต่เด็กแม้แต่อะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะแก้กันอย่างนี้ไง ป้าว่าอย่างนี้ถึงจะถูกต้องนะจะได้เลิกมีประหารรัฐประหารแล้วก็ถ้ามันสุดยังไงแล้วนายกก็ต้องคิดพิจารณาว่าควรจะเอายังไงยังไงมาต้องช่วยกันดูแลชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
คงมีค่ะ
ถ้ามีการทำรัฐประหารนะคะคุณยายจะ สนับสนุนคัดค้านหรืออยู่เฉยๆคะ
คัดค้านดีกว่า
ทำไมอะคะ
เพราะว่า ยังไงอะทุกทุกวันนี้ของเขิงก็ขายไม่ค่อยดีเลยค่ะเศรษฐกิจไม่ดีมากมากเลยป้าว่านะ ไม่รู้เขาจะโกรธหรือเปล่า <laughs> อยากเอาทักษิณกลับคืนมา
ชัดๆค่ะ
อยากเอาทักษิณกลับคืนมาค่ะ
ทำไมคะ
เพราะว่าเขา บริหารประเทศดีมากอ่ะคือว่าเศรษฐกิจก็ดีขึ้นเยอะตอนที่เขาอยู่อ่ะ บริหารคือว่ามีอะไรต่ออะไร ก็ได้เขาทั้งนั้น ควรที่จะเสียสละได้แล้วค่ะเสียสละเก้าอี้คือให้คนคนอื่นเข้ามาทำบ้าง แต่ต้องเป็น เอ่อสสนะคะที่ได้มาจากการเลือกตั้ง นอกนอกจากการเลือกตั้งนี่ป้าไม่อยากได้อะ เพราะว่าทำให้เศรษฐกิจ ย่ำแย่มาก ข้าวของก็ขายไม่ดีเนี่ยเหลือตามหลักละแปดโมงก็จะหมดกันแล้วเนี่ย